หมาเรารู้เรื่องเชื่อฟังเรา เราก็จะไม่ต้องปวดหัวกับพฤติกรรมแย่
เออ ขี่มานะฮะเห็นบางคนเขาเกี่ยวข้าวทันนะ เกี่ยวข้าวทันเฉยเลย
ย้ายกลับมาที่บ้านก็ยังเป็นเหมือนเดิม
นู่นดูอะแม่ เกี่ยวข้าวทันนะ
ง่ายกว่า
อะไรเนี่ยรถ13,000บางคนเกี่ยวข้าวทันนะครับบางคนเกี่ยวไม่ทัน นี่เราอยู่ตรงโค้งน้ำพอดีเลยเดี๋ยวให้ดู
และทุกคนคิดตาม
แค่ใช้เวลาประมาณ
หมาก็ยัง
อาทิตย์หนึ่งน่าจะ นี่ ตรงนี้เกี่ยวทันนะ เกี่ยวข้าวทันเฉย โอ้สูบน้ำออกแล้ว
หลายครั้งที่เรา
ตรงนี้ห้ามผ่านนะครับห้ามผ่านละ
เฟอร์นิเจอร์
เพราะว่าโค้งน้ำอันตรายนะฝั่งเนี้ย
เขาจะชอบวิ่งกัดหรือเห่า
เนี่ย
นั่นแหละค่ะคือหมา เพราะธรรมชาติสร้างเขาให้เป็น สักอย่าง ชลิขอสรุปง่ายๆนะคะว่าเราไม่ควรห้ามสัญชาตญาณของเขาแต่เราควรนำสัญชาตญาณ
โอ้ย
ไปใช้
สุดยอด มาดูกันว่าจะท่วมถนนฝั่งบ้านโอ้โหตรงนี้เต็มแล้วอ่ะ เนี่ย ขึ้นมาจะเท่าถนนแล้วอ่ะ
ไม่ใส่ที่ถุงมือกำลังเข้าบ้านจ้า แคปหน้าจอเตรียมซื้อกันได้เลยนะ
นี่ฮะขาวภาพเลยครับ
นมแพะ100%ขนมที่ทำจากนมแพะเหมือนนมอัดเม็ดของคนจังน่ากินมากเลย ที่ใส่น้ำแบบแขวน ทิชชู่เปียกแบรนด์นี้น่ารักมากเห็นแล้วอยากใช้เองเลย
เสียวนะขี่ขึ้นรถ
มีหลายแบบ
ขี่ขึ้นสะพานมา โห
แชมพูต้องเลือก
ดูสิครับ
อย่าหยิบผิดกันนะคะ กรงสุนัขมีหลายขนาดมาก ส่วนอันนี้เป็น
มหาประชาน้ำ
ชลิเลือกใช้แบบนี้ค่ะ แผ่นรองกันลื่น คอกกั้น อันนี้ไว้กำหนดอาณาเขตของหมานะคะ
ครับใช่ขี่
แบบนี้ลองฉี่ด้านในกันได้นะคะ แผ่น
ว้าว
มีหลายแบรนด์
ว้าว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 
เลือกกันไม่ถูกเลยจ้า ผ้าอ้อม
เปิดดูโซ่ก่อน ให้แม่ดู โอ้ ตรงนี้วันนั้นท่วมไม่แรงนะวันนี้มิดเลยนานี่ แสดงว่าน้ำล้นตลิ่งเข้ามาแล้วใช่แล้วครับน้ำล้นตลิ่งเข้ามาแล้ว อืมตัวเอง
หืม
ฝั่งนี้วันนั้นผมยังเข้าไปอันนั้นได้แหละ ดูตอนนี้ครับ ท่วมหมดแล้วครับ ดูอะ
ไหนทางเข้าบ้านเราอยู่ไหนโอ้เข้านา
เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางเข้านาผมนะแม่
อยากปลูกไอ้เนี่ยบัวหลวงอ่ะ
อะไรคือบัวหลวง บัวใหญ่นะ
อืม เออ เขาเห็นพี่ที่แก เป็น ครูสาแก้วการนครแกปลูกไว้ในบ้านกอหนึ่งอ่ะสวยๆอันนี้ต้องใช้วิธีการ สูบน้ำออกบ่
ฮะไม่เขาสูบน้ำเข้าเนี่ย
ตรงเนี้ย บ่แล้วทำไมเขาไม่โดนอ่ะทำไมเขา
เขาปั้นคูไว้เห็นไหม
มา อ๋อ แล้ว พอปั้นคูไว้คนฝั่งกันนั้น น้ำก็ท่วมไง แล้วเขาไม่ทะเลาะกันเหรอ
ครับพี่น้องกัน
อ๋อ
ตอนนี้ยังเท่าเดิมนะ เดินมาฝั่งนี้ โอ้โห ขาว สวย แม่น้ำขาวมาก หญ้าตายอ่ะ แต่น้ำขาว
กล้วยอะ
กล้วยก็ ไม่เห็นใบกล้วยอ่ะ มิดเลยดูนะครับ ดูฮะ เห็นใบกล้วยไหม เหลืองหมดละ ไม่มีรากไม่ได้หายใจ รถอันนี้รถส่งอิฐตะกี้นะไปไม่ได้เห็นไหมได้กลับมาคืนฝั่งนี้
ทำไมไปไม่ได้
น้ำมันท่วมลึกไงไปไม่ได้ ไม่กล้าไป
หมายถึง
ก็อ้อมมาฝั่งนี้ครับ
เขามาจากไหน
เขามาจากข้างหลัง
ข้างหลังไหน
เรา นี่ดูฝั่งนี้ท่วมฝั่งนี้ โอ้โห ท่วมเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งนะ ที่ ใกล้ๆนะครับ โอ้โห ข้าวกำลังจะได้เกี่ยวเลยแม่ดูรวงข้าวสิ ดูรวงข้าวกำลังแก่ได้ที่เลยฮะกับอีกสัก 4-5 วันก็ได้เกี่ยวแล้วอ่ะ ชัดไหม
ภาพชัดเสียงชัดดีไหมคะ นะ ภาพชัดไหมคะ สงสารชาวนา เสียดายข้าวเนาะ
เรียกว่าธรรมชาติ ใส่อะไรนะใส่ เด็กๆ
เด็กน้อยเล่นน้ำ <coughs> น่าสนุกมาก
ดูนาหน้าหำนะ ปีนี้น้ำไม่ขึ้นถนนนะ ทุกปีน้ำจะไหลผ่านตรงนี้นะ แล้วมันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่อยู่กลางแม่น้ำนะ เวลาน้ำท่วมบ้านอบตรักเขาเรียก โอ้นานะหำก็เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับผม ไม่ต้องสืบครับนานะหำครับ จะพาลงไปดูนะครับ นานะหำนานะยม เดี๋ยวผมพาลงไปดูนะ แกให้พี่น้องแกทำ นี่ ข้าวรวงแบบ จะได้เกี่ยวเนี่ยดูดิใช่ไหม อีกนี่มันเป็นพอเกี่ยวแล้วนะถ้าความเป็นจริงเนี่ย อีกสักแดดสองแดดนี่คือเกี่ยวได้แล้วอะ นี่เขาเรียกว่าธรรมชาตินะฮะ ตอนนี้12ไร่นะครับ คุณยายเจ๊กให้นะครับ ถ้าเป็นคุณตากับคุณยายนะแกจะขี่เรือมาเกี่ยวนะครับ ขี่เรือมาเกี่ยว ขี่เรือมาเกี่ยวไหมแม่ ถ้าน้ำลงก็เน่าอีกครับ ถ้าน้ำลงเร็วก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ น้ำแช่อยู่อย่างนี้เอาไม่ได้เลยนะ นอกจากเกี่ยวไปให้วัวให้หมูให้ควายให้หมูให้เป็ดกินนะ เป็นไง ยังเกี่ยวได้ครับอยู่ที่ว่าเราจะเกี่ยวไหม แต่ส่วนมากก็ไม่เห็นเขาเกี่ยวกันนะ ดูไปแล้วนะ ไม่เห็นมีใครเขาเกี่ยวกันนะ ถ้าเป็นคุณตาผมน่าจะลงเกี่ยว นี่มีหนอนบุ้งด้วยเห็นแล้วก็ขนลุก เนี่ย หนอนบุ้ง หนอนบุ้งก็หนีน้ำท่วมเลย ขาว จั๊วเลยครับ มันจะมีปีหนึ่งที่ขึ้นมาอีกครับไม่ได้ประมาณ ขึ้นมาจน สามารถไหลผ่านตรงนี้ได้ครับ จนน้ำสามารถไหลผ่านตรงนี้ได้เลย นี่ฟี ไปอีกฝั่งหนึ่งได้ครับ ใช้ได้มากเลย เราไปดู อีกฝั่งหนึ่งนะ ไปดูตรงที่เราพาลำพูนกับ นาโนมาลง
ยาวๆนะคะอย่างในกรณีนี้สาย ก็จะ
เอาตัวเองถือหน่อย
ก็จะเอาแรง เอาแรงมือมาไว้ใกล้ตัวนะคะเพราะว่าสายเนี่ยสั้นกว่าแล้วก็ที่สำคัญแรงมือเนี่ยจะเร็วกว่านะคะสามชนิดแนะนำนะคะว่าให้จับสาย และอีก ว่าพอเวลาตัวไหนเดินเนี่ยจะได้ดึงได้ง่ายสายอย่างเงี้ยจะไม่
ว้าว
ถ้าเกิดเราจับไว้ด้วยกันแบบเนี้ยพอเราดึงมันก็จะไป ตัวเราก็จะเลื่อนแต่ละตัวแยกไม่ได้
อ๋อฝึกหมาดูวิธีฝึกหมาเหรอจ๊ะ จะไปฝึกหมาตัวไหนจ๊ะ
เขียนคิ้วด้วย
อะไรนะ
แม่เจ้าบอกว่าเขียนคิ้วด้วย
บอกใครบอกโซ่อะ
อืม
ฝั่งนี้ก็ 50-50 นะครับ
นี่ตรงที่หญิงมาลง
มา
ตรงที่เรา อะไรนะ ไปเอาฟาง
นี่ฮะ ตรงที่เราเอาหญิงมาลงอะ โห อันนี้ก็50-50เด้อ ลุ้นเอา ลุ้นเอา ภาพยังชัดดีไหมครับแม่ๆ ตรงนี้ก็ลุ้นเอานะฮะ ว่าจะ ทันเกี่ยวไหม นี่ ดูว่าจะทันไหม นาผืนนี้เป็นนาของ พี่สาวคุณยายผมนะครับยายคำ แกชื่อยายคำ นาผืนนี้นะ ยายคำ ฝั่งนู้นก็ดูครึมๆนะฝั่งนี้ดูสว่างเฉยเลย สีท้องฟ้าสวยมาก ถ้าคนที่ขยันจริงๆนะ น่าจะขี่รถเกี่ยวแหละโอ้แต่ดูแล้วลำบาก ไม่คุ้มหรอกครับ ไหนจะมาเกี่ยวไหนจะมาตากไหนจะมา ตีข้าวอีกนะครับ ไม่รู้ว่าลงทุนไปจะได้ ค่า ข้าวคืนไหม พอขายแล้วเขาก็ตินะครับ ว่า เป็นข้าวน้ำท่วมอะนะ ข้าวน้ำท่วมตากอีก ตาก หมุนแล้ว พอตากอีกนะครับ ข้าวก็ไม่รู้ว่ากินได้ไม่ได้ทีนี้หมุนเหี้ยอีก เรียกว่าข้าวน้ำท่วม ไปขายก็ไม่ได้ราคา ซื้อกินเอาดีกว่านะ เขายังว่าเลย มีคนนึงเขาบอกว่าแม่ผมมันฉลาดนะ ใครเวลาเขาตากข้าวน่ะเขาใส่กระสอบปุ๊บแม่ผมจะเดินไปซื้อ ประมาณสักซื้อไว้สัก10,000เอาไว้กินทั้งปี นะ บางทีแกก็บอกขี้เกียจทำเองนะครับบางครั้ง เหนื่อย ทำแล้วน้ำมันท่วมอย่างงี้ดีนะแกทำ ท่วมแค่ที่เดียวครับที่เหลือหลังบ้านไม่ท่วม โอเคนะครับแม่ๆผมไปดูไฟล์ต่อก่อน สวัสดีครับ